ครับสวัสดีครับมาพบกับการพยากรณ์ดวงการเงินนะครับรายเดือนช่วงระหว่างวันที่ 21 สิงหาคมถึงวันที่ 18 กันยายน 2563 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน และผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ดูการเงินล้วนๆนะครับ คลิปนี้มาเริ่มกันเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ดวงการเงินนะครับ ดวงการเงินแบบแรกก็คือแบบเงินสดในมือนะครับ เงินสดในมือเนี่ยของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าช่วงนี้ใจหนัก เลี้ยงลูกน้องซื้อใจคนรอบข้างประสานสิบทิศปูทางความสำเร็จในระยะยาวๆนะครับ ตรงนี้ให้คะแนนถึงเกรด B นะครับ B นะครับ เงินแบบต่อมานะครับก็คือเงินกินเงินใช้ ตรงจุดนี้นะครับใช้ไปกับการเที่ยวกินช็อปตามความชอบ แม้จะโดนปรามนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับ แต่ว่าเงินเราเองนี่ครับ จะใช้ก็ใช้ไปเถอะครับ ตรงนี้ให้เกรด B บวกนะครับถือว่าควบคุมได้ดีนะครับ ด้านเงินหมุนระยะสั้น สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน จัดแจงได้ดีมากๆนะครับ เงินทุกเม็ดไม่มีรั่วไหลง่าย ๆ ใช้แบบขี้เหนียวนะครับ และเงินหมุนเนี่ยถือว่ามีโชคลาภนะครับด้วยนะครับ ระวังบุญหล่นทับนะครับ ถูกหวยเลยเบอร์ไม่รู้ตัวทีเดียว เงินสภาพคล่องเนี่ยถือว่าอู้ฟู่อันนี้ให้เกรด A เลยนะครับ ส่วนเงินหมุนระยะยาวๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปัญหานะครับ คนใกล้ตัวหุ้นส่วนหรือคู่รักเนี่ยจะสร้างความทุกข์นะครับ ความลำบากหนี้ หรือภาระระยะยาวแบบ นะครับ แบบที่ต้องพยายามคลี่คลายไปให้ได้นะครับ ตรงนี้ให้เกรด D dog นะครับไปแล้วครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ มาดูผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ เรื่องของเงินสดในมือเนี่ยถือว่าร่ำรวยอู้ฟู่นะครับ แบบสุรุ่ยสุร่ายสินค้ามือสองเนี่ยทางกำไรตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ เงินสดหามาได้จากหลาย ๆ ทางนะครับ ทั้งจากตัวแทนนะครับ จากหุ้นส่วนนะครับ ตรงนี้ให้เกรด B boy เขียวนะส่วนเรื่องของเงินกินเงินใช้ ถือว่าใช้จ่ายเยอะหลายทาง ภาระการกินการใช้ถือว่าเยอะนะครับ เพื่อความสุขของพ่อและแม่นะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ มากมาย หาเงินมาก็ต้องใช้ไปเพื่อความสุขนะครับ ตรงนี้ให้เกรด C บวกนะครับ เงินหมุนระยะสั้นนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับคล่องตัวปรือนะครับ ลูกค้ารายย่อยๆเพียบ สร้างกำไรได้บานเบอร์นะครับ รวย ดวงขึ้น ตรงนี้ให้เกรด A นะครับสำหรับเงินหมุนระยะสั้น เงินแบบต่อมาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเงินหมุนระยะยาวนะครับ เงินหมุนระยะยาวนะครับ ดูจะเป็นปัญหาและสร้างภาระให้ตัวคุณ การบริหารเงินที่ผิดพลาดนะครับ จะสร้างเรื่องปวดหัวตามมานะครับ พวกหนี้บ้านนะครับที่ผูกพันระยะยาวนะครับ จะสร้างเรื่องเสียหายได้นะครับ เรื่องเครดิตและชื่อเสียงได้โดยง่ายนะครับ ซึ่งระวังเสียเครดิต เพราะความประมาทในแบบเล็กๆน้อยๆนั่นเอง ตรงนี้ให้เกรด D dog นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ ช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ